ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น หุ้นร้อนสิ้นฤทธิ์ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ หุ้นร้อน สิ้นฤทธิ์ช่วงนี้ตลาดหุ้นเกิดปรากฏการณ์ที่ต้องเฝ้าติดตาม โดยหุ้นที่เคยพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงนับ10บริษัทพากันดิ่งลงเหมือนนัดหมายกันไว้ ทำให้นักเก็งกำไรที่ขายหนีไม่ทันบาดเจ็บหนักตามๆกัน หุ้นร้อนกำลังปรับฐานลงโดยกอดคอลงเป็นคู่ๆรูดกันแรง และลงติดต่อกันหลายวันและไม่อาจคาดหมายได้ว่ารอบนี้จะทรุดฮวบลงลึกถึงขนาดไหน หุ้นร้อนคู่แรกที่น่านำร่องทรุดตัวลงคือหุ้นบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือ THG กับหุ้นบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชน หรือ ราม RAM THG หรือหุ้นธนบุรีนั้นเคยถูกลากขึ้นไปในราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 99 บาทเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นถูกถล่มขายจนดิ่งลงต่อเนื่อง 7 วันทำการติดต่อ จนล่าสุดวันที่ 5 พฤษภาคมลงมาปิดที่ 55.50 บาท รวมแล้วลดลง 43.50 บาท หรือลดลง 43.93% ส่วนรามนั้นซึ่งถือหุ้นใหญ่ในของหุ้นธนบุรี สัดส่วน 21.06% ของทุนจดทะเบียน ราคาหุ้นถูกลากขึ้นไปปิดสูงสุดที่ 67.50 บาท ในวันที่ 12 เมษายน หลังจากนั้นถูกเทขายจนปรับตัวลงต่อเนื่อง ล่าสุดปิดที่ 48 บาท ลดลงรวม 19.50 บาท หรือลดลงถึง 28.88% คู่ต่อมาคือหุ้นบริษัท Force Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งถือหุ้นใหญ่ในบริษัทของ Force Smart Service จำกัดมหาชน ในสัดส่วน 50.79% ของทุนจดทะเบียน Force เคยถูกลากขึ้นไปในราคาปิดสูงสุดที่ 51 บาท เมื่อวันที่ 25 เมษายนก่อนจะปรับฐานลงมาและล่าสุดวันที่ 5 พฤษภาคม ปิดที่ 36.75 บาท ลดลงโดยรวมที่ 14.25 บาท หรือลดลง 17.94% ขณะที่ Ford Smart นั้นถูกลากขึ้นมาปิดสูงสุดในรอบนี้ที่ 26.75 บาทเมื่อวันที่ 25 เมษายน ก่อนถูกเทขายจนร่วงลงมาปิดที่ 18.30 บาท ลดลงรวม 8.45 บาท หรือลดลงถึง 31.58% อีกคู่หนึ่งคือบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัดมหาชนหรือทีม G กับบริษัทดิโต้ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือดิโต้ซึ่งถือหุ้นใหญ่โดยนายธีรชัยรัตนกนกพร ทีม G รอบนี้ถูกลากขึ้นไปปิดสูงสุดที่ 11.90 บาทเมื่อวันที่ 21 เมษายน และเพิ่งถูกเทขายไม่กี่วันจนล่าสุดปิดที่ 11 บาท ลดลงรวมกว่า 90 สตางค์หรือลดลงเพียงแค่ 7.56% เท่านั้น แต่ดิโต้นั้นทรุดหนักจากที่เคยถูกลากขึ้นไปปิดสูงสุดที่ 93.50 บาท เมื่อวันที่ 22 เมษายน ก่อนถูกถล่มขายจนตกรูด ล่าสุดปิดที่ 65 บาท ลดลงรวม 28.50 บาท หรือลดลง 30.48% นอกจากนั้นยังมีหุ้นร้อนที่ทะยานขึ้นเป็นกลุ่มและกำลังปรับตัวลงกันเป็นกลุ่ม เช่น หุ้นกลุ่มบริษัท เจมาร์ท จำกัดมหาชน ซึ่งประกอบด้วยหุ้นบริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชน หุ้นบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน และหุ้นบริษัท JSS Assets จำกัดมหาชน รวมทั้งหุ้นกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA ซึ่งประกอบด้วยหุ้นบริษัท Next Point จำกัดมหาชน และบริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชน ซึ่งราคาหุ้นทรุดลงจากถูกโจมตีเรื่องการบริหารงานภายใน EA โดยเฉพาะหุ้นของ Beyond นั้นที่ร่วงหนักซึ่งเคยถูกลากขึ้นไปปิดสูงสุดที่ 22.50 บาท และหลังปรับฐานราคาจากการเพิ่มทุนเมื่อวันที่ 4 เมษายน ปิดที่ 14.10 บาท ก่อนที่จะปรับตัวลดลงต่อเนื่อง จนล่าสุดปิดที่ 8.75 บาท นักเก็งกำไรที่แห่เข้าไปเก็งกำไรหุ้นร้อนเหล่านี้ ถ้าไม่ขายหุ้นทำกำไรออกไปก่อน เจ็บตัวกันแน่ และอาจเจ็บหนักขึ้นอีกถ้าราคาหุ้นถูกถล่มลงต่อ 2 หุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าตลาด MAI ทั้งหุ้นบริษัทตาชำนิ จำกัดมหาชนหรือ CEYE และหุ้นบริษัท Biosci Animal Health จำกัดมหาชนหรือ BIS ก็ไม่เบาเหมือนกัน เข้ามาซื้อขายเพียงไม่กี่วันเล่นงานนักเก็งกำไรจนอ่วมอรไทยเลยทีเดียว ซึ่งหุ้นของตาชำนินั้น ราคาจองอยู่ที่ 3.86 บาท ซื้อขายวันแรกลากกันไปสูงสุดที่ 7.80 บาท ก่อนทุบลงมาปิดที่ 5.35 บาท โดยไม่รู้ขนหุ้นจากไหนมาขายกัน เพราะทุนจดทะเบียนเพียงแค่ 270 ล้านหุ้น แต่เคาะซื้อขายกันถึง 464.2 ล้านหุ้น ตลาดหลักทรัพย์น่าจะใส่ใจตรวจสอบการซื้อขายของหุ้นตาชำนิบ้าง ดูว่ามีใครอยู่เบื้องหลังการลากราคาหรือไม่ เพราะนักลงทุนรายย่อยยับเยินกันเยอะ ส่วนหุ้น BIS นั้นราคาจองอยู่ที่ 6 บาท และลากขึ้นไปที่ 11.30 บาท ก่อนถูกถล่มลงมาปิดที่ 8.90 บาท แมลงเม่าที่หลงเข้าไปไล่ซื้อเจ็บตัวตามๆกัน ช่วงนี้หุ้นร้อนกำลังสิ้นฤทธิ์เพราะอาจได้เวลาเจ้ามือหรือขาใหญ่ในการปล่อยของ แต่รายย่อยที่ตามแห่เข้าไปเก็งกำไร และปล่อยของไม่ทันกำลังสิ้นใจไปตามๆกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น หุ้นร้อนสิ้นฤทธิ์จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ